อืม เหลือมแท้
สบายดีพี่น้อง มาพ้อกับบรรยากาศ ตอน สามโมงแลง เฮาสิไป ตัดข้าเจ้าพี่น้องเอ้ย ไปตัดไม้พี่น้อง ยังบ่ได้อาบน้ำแต่เช้านี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดข้าวเปียกแล้วก็อุกขลุกเลยกา สิตัดไม้ไปเฮ็ดกระตูบน้อย พี่น้องว่าสิเฮ็ดตูบน้อยหยังน้อยพี่น้องว่า หารุ่นเด้อพี่น้องว่าเฮาสิเฮ็ดตูบน้อยหยัง หารุ่นมื้อต่อไป โอ้
จักลำนี่
มัน สองสามลำ พอซื้อไม้นำพระเจ้าพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักลำ
อ้อ
มาตัดลำแก่ๆมันแหละ เอามึงลำบ่สนปานใด มันหกมันสนโพด ไผกามาขีดลงแล้วก็บ่ได้จูดให้เราเนาะ
อืม
แล้วก็มาตัดเอาซื่อๆบ่จูดมันหกติเลย อืมคือเพิ่นมาหักไม้มาแกงบ่ โอ้ยอยากได้ลำใหญ่ๆแล้วมันหาสิสิได้เด้อบ่ แก่บ่ร้อยลำนี่
จักแหล้ว แก่ตั่ว
แก่เนาะ มันสิบ่พันสิยอดไม้แล้วบ่ สิชี้มือแหน่มัน
โอ้ยเจ้าก็ตัดสูงๆแหน่น่ะนะ
เอาลำสิได้ละนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันติดตัดออกก่อนต้น
พู้นน่ะ
สิแหละพี่น้องเอ้ยคนบ่มีลูกมีผัว เฮ็ดหยังกะ ยากลำบาก เฮ็ดแฮงผู้หญิง มันเอามากกับผู้พ่อสิได้พึ่งพาอาศัย ผู้พ่อสิได้ย้อนพี่น้องเอ้ยจมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอามากะโสซื่อๆ โสสมองซื่อๆ อยู่ผู้เดียวก็ลำบาก เอาผัวก็โสสมอง ถ้าผัวดีก็ใครแน่ ผัวขี้คร้านนอนเว้นก็ต่อคือว่าแหละ ผัวขี้คร้านนอนเว้นก็ทุกข์คือเก่า ทิปปีกับบ่ขาด ผ้ากับบ่อยากเขา
โอ้ยยุงปาโต
เดือนมือถือกระตอนี่ก็บ่นั่น
เออเออยุงกัดยุงกัด นะ
เอาตัวได้อีกบ่ะ เอาลำมัน นี่ล่ะไอ้ลำมันงามกะ ไว้ให้กระเจ้าอัน เพชรไม่สาวพี่ซี่ ตัวนี้เพิ่นลำอ่อนเนาะใหม่ๆ
ปาดยุงยุงยังกินฉันกระดอกกระเดี่ย
กินชั้นเต็มหมดเลย ยุ่งยุ่งพี่น้องเอ้ย
เออโอ้ย จับกล่องไว้อยู่ซื่อๆเลยได้บัดนี้ ยุง เออยุงกัดเฮา
อืม ยุ่งยุ่งพี่น้องเอ้ย ก้อย ยุ่งร้ายยุ่งร้าย
เอาเอา <coughs>
ออกเด้อ
เออโอ้ ยุงกะ อือ
พี่น้องจ้าแล้วแล้ว เฮ้ย ยุ่งไรยุ่งไร
เออ เฮาก็ขออนุญาตพักคลิปก่อนเนาะ ยุงหลาย กำลังเซาะพี่น้อง
มันเสาะพี่น้อง ใกล้สิแล้วเลย ใกล้สิถึงขัน นักอีหลี โอ้ยเมื่อยเด้ ตื่นมากอ่ะ ท่านได้อาบฮอดน้ำไม่น้องเอ้ย แล้วอัน เฮ็ดข้าวเปียกข้าวเปิ้บัดขัวมักเพชรขัวข้าวขัวอีก เลยบ่มีเวลาสิอาบบัด อาบบัดเดียวบัดที่นอนเนาะพี่น้อง <laughs> มันเปลืองน้ำ โอ้โห ยังอีหลายอีหลี แต่สิเชาะเบิด ฝนกระตกละพี่น้อง ฝนก็ปล่อยๆเม็ดเลย ไปกันก็ได้นะ เดี๋ยวไปหาชมตอนอัน เอาไม้ออกไปวิทย์แล้วนะพี่น้อง
ตอนนี้ก็เอาไม้ออกมาแล้วเนาะพี่น้อง
กีบ
เอาสิบเอ็ดซะ
ทิปมาแล้ว
บ่ได้
สี่พันหนึ่ง
ให้นะกว่าสิบเอ็ดพันกันโตกันได้กินสามพันเขาซื้อมากกันนั่น
มาขายบ่อย
นี่ขายเห็นแหละ
เอามาแจก
โอ้ยมาแจกกันมามีผู้ตายจะคน
นี่เอา
จะเอา
สิบเอ็ดขายแต่พวงเดียวนี่ได้
มาได้ค่ะ
ตัวนี้ก็สิเมื่อไหวกิน สิบเอ็ดก็ขายพวงเดียว ฮักนี่ออกก็ยังเหลือสิบพันกีบติดนี่ พันหนึ่ง เอ้า
ทิปพันกีบขายเบิร์ดจะมาเอา
บอสิไปจ่ายค่าอันนะเขา
คุณก็หอยไว้ลูก
สิบเอ็ดพันตัวก็ได้กินสามพันพุ่น นี่
พันพูดนะ
ผมนะที่ชาแปด
มันจะได้กินนั้นกับกระเบื้องนี่นะ
ที่ชาห้าชาสองชา
เพื่อจะดีเอามาให้สิบพัน
โลหนึ่ง
อ้าวกูว่าอีเหลี่ยมมันลงมาไต่ว่ามันมาจ่ายนี่ปาติม
คือเหมือนเอาน้ำเค็งไปทำไมชิ
มาเอาพี่ยังวะ
ใช่แหละ
เอามาเอาพี่มาเอา
ไปเอาพุ่นไปเอาพุ่น
ไปทางใหม่เลย
คือขาย
แม่ค่ะแม่ค่ะ
ขายยังสิ
แม่ค่ะ ไปเอาพุ่น
เฮ้ยอันน่ะขอแตกเงินหน่อยเฮ้ย ขอเปลี่ยนเงินหน่อย
เงินยังอีกแหละ
เงินกี่
ว่าอะไรลูกน้อยแต่นี่
เป็นอย่าง
บ่พ่อ
มันก็จะมาขายของให้กูนี่แหละ
พิษนะพี่น้องเอ้ย
บ่บ่บ่
พิสูจน์แล้ว
อ้าวไม่ได้ครบอยู่พุ่นจึงมาขายอยู่พี่
ว่าอยู่ภูเขาซื้อราคาถือ
เออมึงซื้อแพงกว่าหมู่
อือ เขาซื้อเขาซื้อแต่โลหกสิบบาทก็ว่าก็ว่าเต็มที่เลือกเอาอีกซ้ำกูไปซื้อโลแปดสิบสำหรับแปดสิบแล้วเนาะ
มึงเด็ เก้าพัน
อือ เท่าสองพัน บัตรขายอยู่ภูผัดเอาแต่ตู้ใหญ่ๆตู้น้อยผัดปลาไปซื้อ
มึงเปลี่ยนเงินหันนี่นะมึงได้เท่าไหร่
เพื่อเพื่อที่ได้ขึ้นมาเป็นโค้งพี่น้องโจนคำ เนี่ย เพื่อที่ขึ้นมาเป็นโค้งได้
ลวกให้อ้ายลวก
อื่น จักมือได้ดอกที่ได้ผ้าบัดมาใส่นะ
ลวกให้เฮา
เป็นเท่า มีเงินซื้อผ้าบัดผู้นแหละที่ได้ผ้าบัดมาใส่ เก็บกำไรขนมผู้นแหละ แต่ที่ได้หรือบ่แหละพื้นละสามร้อยบาท กลัวสิได้นี่ก็ ตัดไม้ก็เมื่อยมาก ขึ้นเพื่อสิได้อีกโอ้ย เฮ็ดหยังมันก็บ่ได้ง่ายเนาะพี่น้อง เฮาบ่เคยบ่ชำนาญในทางด้านการก่อสร้างแล้วมันแนวนี้แหละ ผิดๆถูกๆ ส่ำผู้หญิงเฮ็ดนี่แหละเนาะ บรรยากาศกับฝนตกรินแต่เว็นๆพู้นพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ตอนเที่ยงพู้น ยังบ่เซาอยู่ มาฮอดนี้เฮาก็สิได้ขอจบคลิปเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณล่วงหน้า อ้ายน้องที่ว่าอยู่ลาวไทย ต่างประเทศ ขอให้ปลอดภัยจากพยาธิโควิดเด้อ ขอให้สุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขุสุคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อน ก่อนสิไปก็ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ รอบๆเฮือน นี่แหละพี่น้องเอ้ยฮ้านน้อยข่อย ข่อยสิต่อเติมออกมาเนี่ยสิเฮ็ดหวังให้เขาเจ้านั่งกินเฝอ
ก็ไม่กินแน่
กินเฝอกินข้าวเปียก
แม่เอาหมากตะกบ
เฮ็ดเอง
แม่เอาหมากตะกบให้กินแน่
จ้างเขาเจ้าก็บ่มีเงินให้ค่าจ้าง จับเองบายเองเนี่ยคนบ่มีลูกมีผัว เพื่อนน้อยค่ะ อยากขายเครื่องจักสิเฮ็ดแนวใดแหละมันอยากขายมันอยากเฮ็ด ได้หรือบ่ได้ก็เฮ็ด คนอยากเฮ็ด เฮ็ดไปเพราะว่าได้เงินซื้อขนมให้ลูกกิน สบายดีป่าลุงก่อนไปไว้ไว้
สบายดีป่า
อืมตากฝนพี่น้องเอ้ยหัวเปียก ดินพ้นตะ ดินฝนตกดินดินน้ำฝน
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
อืมขี่รถถีบมาแต่หลิน เปียกเบิดแหวะเบิดน้อง เอาค่ะไปเมียนรถนั่นแล้วมาหาอาบน้ำลูก
อยากกินหนอนน้อง
มาอยากกินหมักตะกบนะได้อีกบัน บ๊ายบายป้าลุงบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย